ครับวันนี้ร้านกู้ภัยช็อปก็จะมา test วิทยุนะครับ HYT Power สองสี่ห้า นะครับ test จากสเปคเขา จะป้องกัน เกี่ยวกับ ความชื้นละอองฝุ่นละอองน้ำนะครับ ทดสอบดูครับ ดูจากสเปคก็จะเป็นสเปคมาตรฐานจากโรงงานนะครับ จะเป็นคู่แข่งของ วิทยุโมโตโรล่านะครับ
ครับ
ตอนนี้ ทดสอบนะครับโดน น้ำนะครับน้ำฉีด โอเคครับ กับการใช้งาน ปกตินะครับ
ไปอูปะ
นะครับ ตัวเครื่องปกตินะครับ
สอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับ ทดสอบ
เจนอย่างชัดเจน ทดสอบทดสอบ
เราก็จะเห็นว่าการใช้งานยังปกตินะครับ สำหรับเครื่อง HYT Power สองสี่ห้า นะครับ ราคาช่วงนี้ลดลงมา ราคาไม่แพงครับอยู่ที่ สามพัน กว่านะครับ สนใจ สั่งซื้อได้ครับที่ร้านกู้ภัยช็อป